วัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องปามี่ DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้ปาล์มก็จะมาสอนทำสกูชี่2แบบด้วยกันค่ะ แบบที่1นะคะคือจากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แบบที่2จากนี่เลยค่ะโฟมนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ก่อนทำกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราขอจัดอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาดูอุปกรณ์ของสกูชี่แกนกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ 1ค่ะ กระดาษนะคะ จะเอาเป็นกระดาษห่อของขวัญหรืออะไรก็ได้ แต่เราใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ ต่อไปนะคะ เทปค่ะ ของเราใช้เป็นเทปเล็กนะคะ ต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วของสกูชี่ไอติมนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ก็มีสีทาเล็บค่ะ แล้วก็โฟมค่ะ แล้วก็ไม้ไอติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำสกูชี่แกนกระดาษกันก่อนนะคะ ไปกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องกรีดตรงกลางของแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ให้เป็นรูนะคะ เดี๋ยวเราจะกรีดนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะโดนมือเอาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกรีด เราจะเอาให้ดูนะคะ ว่าต้องกรีดยังไง โอเค นี่นะคะ กรีดแค่อย่างนี้นะ แค่นี้เองค่ะ จากนั้นเอากระดาษมาห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อให้ดูนะ ว่าห่อยังไง มองเห็นไหมนะ น่าจะเห็น โอเค วัดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดก่อนนะคะ อันนี้ที่วัด นี่ วัดกระดาษนะคะ แล้วก็ขีดไว้แบบนี้นะ นิดเดียวนะคะ จากนั้นก็ตัดแนวตามที่เราวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด เราจะเอาให้ดูนะคะว่าตัดยังไง โอเค เริ่มกันได้เลยค่ะ ตัดให้ขาดเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือให้เอามาวัดกับวงกลมอันนี้นะคะ แล้วก็เอาปากกาหรือดินสอวาดนะคะ 2 อันนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดแล้วก็จะให้ดูนะคะ เราจะใช้เป็นปากกาสีแดงนะคะ คือปากกาหนังสือนะเมจิกนะ โอเค วาดแบบนี้ 2 อันนะคะ จากนั้นก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดนะคะ ตัดออกเลยอันที่เราวาดไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตัดแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้นำมาติดกับอันนี้นะ เอาให้มันติดได้นะคะ โอเค แล้วก็ใช้เทปนะคะ ติดลงอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะติดให้ดูนะคะว่าทำยังไง อย่างนี้นะคะ ก็เอามาวางไว้ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมคะ จากนั้น อย่าให้พอวางอย่างเงี้ย อย่าให้มีรูนะคะ แล้วก็ใช้เทปทำอย่างนี้นะ ก็ติดลงเลยค่ะ ติดให้อยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกด้านนะคะ ให้น้องติดกัน อุ๊ย โอเคนะคะ เมื่อได้แบบนี้นะคะ ก็ทำอีกด้านนึงเหมือนกันเลยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็นำอันนี้นะคะที่เราตัดไว้มาห่อเลยค่ะ ห่อแบบนี้นะคะ นี่นะหมุนไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะ โอเค พอหมุนเสร็จแล้วก็ติดเทปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะติดเทปตรงนี้นะคะ แค่ตรงนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าน้องเลยออกมาอย่างนี้นะคะ ให้ตัดนะคะ ทุกคนคะ คือตอนนี้บ้านเราเริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เราขออนุญาตเปิดไฟนะคะ โอเค มาต่อกัน พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าของใครมันหลุดออกนะคะ ให้นำเทปมาติดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับลงนะคะ แล้วก็มาวาดรูปกันดีกว่า ของเราจะวาดเป็นรูปหน้านะคะ เพราะอันนี้มันเป็นลายคริสต์มาสไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันค่ะ ทุกคนเราวาดเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้เราทำหน้าน้องตลกมากเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่ อยากได้แค่พอเล่นได้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากให้ดีกว่านี้นะคะ ให้มีเทปอันนี้นะ แล้วก็พันน้องนะคะ น้องจะไม่ขาดง่ายนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเทปนะคะ ก็เล่นแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้น้องก็สามารถเล่นได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลอง บีบให้ดูนะคะ คือแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะคะ แต่เราจะติดอันนี้นะคะ เพราะอันนี้เราไม่ได้ติดแล้วมันขาดง่ายนะคะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราติดอันนี้เสร็จแล้วมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบีบกันค่ะ น้องจะเสียงฟินกว่าปกตินะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วเราต่อไปเราก็จะมาทำไอศกรีมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บโต๊ะแล้วก็เอาของไอศติมขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่ไอศกรีมต้องมีนะคะ ก็มีแค่ สีทาเล็บ โฟม แล้วก็ ไม้ไอติมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทาสีทาเล็บลงไปนะคะ ทาสีอะไรก็ได้นะคะ เราจะทาสีนี้นะ โอเค สีมุกๆนะคะ เดี๋ยวทาด้านหนึ่งแล้วก็อีกข้างๆนะคะ เมื่อทาเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปทาก่อนค่ะ คือตอนนี้เรามีปัญหาที่ว่านอกขวดนะคะ สีทาเล็บดูเต็มมากเลยค่ะ พอเอาไปทานะคะ สีทาเล็บไม่ออกค่ะ โอเค เราจะเปลี่ยนสีนะคะ เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ โอเค เราทาเสร็จข้างนึงนะคะ เราจะทาตรงนี้นะคะ เราจะเอาให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เราทาเสร็จแล้วหนึ่งด้านนะคะ แล้วก็ทาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้นะคะ ยกเว้นอันนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่ต้องทานะคะ ที่เหลือทาให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วก็รอให้น้องแห้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ถ้าไม่มีสีทาเล็บสามารถใช้เป็นอย่างอื่นได้นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นนะคะ แต่สีทาเล็บจะติดทนกว่านะคะ แล้วก็ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะคะ แล้วมันก็หน้าเราก็จะมืดๆแล้วแสงมันก็จะน้อยๆหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กรีดลงไปตรงที่เราจะเอาไม้ไอติมเสียบนะคะ โอเค เราจะเสียบตรงนี้ โอเค เราจะจิ้มเข้าไปนะคะ จากนั้นให้เลือกไม้ไอติมนะคะ เราจะใช้เป็นอันนี้นะ ก็เสียบลงไปเลยค่ะ โอเค จากนั้นจะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยกากเพชรนะคะทุกคน อันนี้ก็จะไม่ค่อยน่ารักเหมือนอันแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้น้องยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวตกแต่งเราจะเอามาให้ดูนะคะ โอเคค่ะคนเดี๋ยวตรงนี้เราจะวาดหน้าลงไปนะคะ อุ้ยแสงมืด โอเค ตรงนี้เราจะวาดหน้าลงไปนะคะ ตอนนี้เราได้ปรับไฟให้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมืดมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะเปลี่ยนจากสีนี้มันไม่ออกนะคะ เลยต้องมาใช้สีนี้แทนนะคะ อันนี้ก็แค่มาสอนนะคะ ถ้าใครทำให้ได้ดีกว่านี้ก็สามารถทำได้นะคะ แต่เราตอนนี้คือไม่ดูไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะไม่เก็บไว้นะคะ แต่สำหรับวิธีทำมันทำอย่างนี้จริงๆนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์ Subscribe ให้ปาล์มนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ